<coughs> สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดี หลังจากที่ฝนตกหนักไปเมื่อวาน วันนี้ก็พามาชม อากาศแจ่มใสเลยครับ แต่ เริ่มมี ดูครับ อันนี้น้องเป็นฝรั่งแตงโม <coughs> โอ้แข็งแรงมากต้น สังเกตนะครับ ต้นจะอวบใหญ่ ถามว่าทำไมถึงอวบใหญ่ดู อันนี้ผมใช้เชื้อ บี เอส บา ซิลลัส สลับกับไตรโคโดมานะครับ ใช้ราดโคนแล้วก็ใช้ฉีดต้นสาดลำต้นนะครับ ต้นนี้ผมใช้ลักษณะ ทำแบบ ชีวภาพ อืม ชีวภาพ ถามว่าชีวภาพมันเป็นแบบไหน ใช้ปลอดสารผมใช้เชื้อบิวเวอรี่นะครับ ดู ถ้าถ้าพวกชีวภาพพวกปลอดสารนะครับ จะมีเพลี้ยมีอะไรอยู่บ้างนะครับ จะใบจะไม่ค่อย ไม่ค่อย เอ่อ เขาเรียกว่าใบจะ ใบจะมีเพลี้ยเยอะนะ จะมีเพลี้ยบ้าง มันไม่เหมือนกับสารเคมีถ้าสารเคมีใบเขาจะสะอาด นะครับ ดูแมลงวียังบินอยู่เลย <coughs> อันนี้คือก็คือใช้ลักษณะ กึ่ง ชีวพันธุ์ชีวภาพ แล้วก็ มีสารเคมีบ้างมาช่วยเล็กน้อยนะครับ สารเคมีก็ ของผมก็มีพวกเอ่อ ยากำจัดเพลี้ยเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาเพลี้ยเยอะหรือว่าเวลา อ่า บิวเรีย เอาไม่อยู่ บางครั้งฝนตกหนักๆก็เอาไม่อยู่นะครับ เพลี้ยมันเยอะก็เลยต้องใช้เคมีร่วมด้วย แต่เคมีผมจะใช้น้อยสุดแล้วก็ บางสุด หมายถึงว่า ลักษณะที่เป็นเยอะเต็มจริงๆ ถึงจะใช้ก็คือนานๆใช้ครั้ง แต่หลักๆก็คือใช้พวก <coughs> ตัวปลอดสาร <coughs> นะครับ ลองดูนะครับ อืม ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว ตัวยาก็เดี๋ยวค่อยเอามา ถ่ายลงให้ดูนะ พวก บี เอส ไตรโคโดมา เชื้อ บิวเรีย เมทาไลเซียม ถ้าใคร <coughs> ที่อยากได้ปลอดสารร้อยก็คือ มีเวลาก็ฉีดสามวันห้าวันเจ็ดวันเนี่ยครับ ได้อยู่แต่ผมเวลาน้อยแต่ ผมพยายามใช้แบบ ชีวภาพล้วนๆนะ พยายามจะทำให้ได้ที่สุด ลองดูนะครับ สวัสดีครับ